สวัสดีค่ะ ช่างบัวจากร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าเครื่อง Macbook Air นะคะ เอ สองสามสามเจ็ด ค่ะ ตัวนี้แบบก็คือลูกค้าเข้ามานะคะ ในอาการแบบจอแตกนะคะ ก็คือนี่เลย จะมี damage ตัว body ด้วยนะคะ ที่ทำตกมาเนาะ ก็คือเครื่องแตกเป็นเส้นยาวเลย ตอนนี้ก็คือช่างบัวทำการเปลี่ยนจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สภาพจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี้เราเราก็แบบแปะขอบยางให้ใหม่ด้วยสวยเลย สภาพตอนก่อนมาก็คือแบบค่อนข้างแบบ <laughs> เละเลยพอสมควรนะคะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจงานซ่อมนะคะ ติดต่อร้าน Smile IT Service ได้นะคะ สามารถติดต่อผ่านช่องทางแฟนเพจ Official นะคะ หรือทาง ไลน์ของทางร้านได้นะคะ วันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ